หาแล้วเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บนหัวบนหัว
โอเค
ด้านข้างมีด้านข้างมีตัวคุณคุณต้อมระวังด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงสลิง
มองอยู่มองอยู่
อุ้ยสไน
ออกออกออกสไนมันต้องโดดมันต้องโดดสไนเจ็บ
เอาผมร้อน
Resurgence has been deactivated.
ไม่ใช่นี่
This is the end game.
วาง ยู เอ วี เล็กไว้วาง ยู เอ วี เล็กไว้
ไล่มันหน่อยตอนเนี้ย
Supply crates are restocked.
ยังมีตัวอยู่ข้างบน
Advise you load up now.
มาร์คสี่ฮะ มีตัวอยู่
สวย
แตก
สวยแล้ว
เอ้ยตัวสลิงขึ้นข้างบน
ทีสควอตทีสควอต
ลงหนึ่ง
ตัวสไนข้างหลังฮะมันไล่เราอยู่ ตาย
คุณ คุณรอดได้ไงวะเนี่ย
แอร์แอร์สไตล์ตรงศพผมมีสองอัน เห็นไหม
คุณต้อมโอเคป่ะตรงนั้น
ตรงนี้
Friendly Guardian is
มันยังอยู่อีกเหรอ
เขามาช่วยผมไง
active.
ผม mark ไม่ได้ผมกดไม่เป็น
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างบน
กด
เดี๋ยวปล่อยเลยปล่อยเลย
กด scroll เมาส์ครับ scroll เมาส์คลิก
เออเอ้ยเราต้องไปซื้อเพื่อนเดี๋ยวเราซื้อคุณแทน เออ
โอเคปลดล็อกแล้ว
ร้านอยู่ไหนครับ ร้านใกล้สุดตรงเนี้ย
มันยังอยู่มันยังอยู่ตัวเดียวข้างบนตรงนี้เลย
ผมอยู่อยู่ ผมเลยให้
เป็นเมาส์เฉย ก็ได้อยู่นะ
Gas is inbound.
มาละมาละมันต้องโดด
โอ้มี ผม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 ครับ
พอแตกไปละ
กำนันขยับออกมาได้ไหม
โดนไล่อยู่
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุมอยู่คุมอยู่
โดนตัดปืน
เอ้ยเอ้ยแหลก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 
Safe zone.
ผมค้างผมค้างผมหลุดละ
อ้าว
ไม่ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ลุงเล่นอยู่ฮะลุงยังขยับอยู่
เหรอ
เก็บเก็บเซลล์ไว้เก็บเซลล์ไว้ใช้ฮะ
ใช่
Our Guardians lost power.
ใส่เกาะเลยฮะ
เข้า พื้นเฉย
ตึกนี้มี
ปั๊มเกาะเลยนะ G โอเค
เนี่ยฮะลุงตรงนั้นแหละ ตรงบันไดเอ้ากระสุนไม่มีเหรอ เฮ้ยโดน
แตก
แต่
ตึกนี้มี
คิดเลยเหรอคิดเลยใช่ไหม
มันมันมันจะรอดไปร้านค้าครับเมื่อกี้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อให้เดี๋ยวผมซื้อให้ไม่เป็นไร
ระวังนะตรงร้านค้า <laughs>
Oh yeah, yeah.
ได้ยินเสียงคนนะลุง
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ผมเปิดยูให้
Hey, here,
One one requesting recon at this time.
Our Guardians online.
มีตัวมีตัว
Oh boy, he
มึงวิ่งมาหา shotgun ช่วยไม่ได้
Too much.
ใครมี smoke บ้างครับเอ่อ
ไม่มีเลยฮะ
ซื้อของเล่น
ตึกหน้าเรามีตัวหนึ่งแต่เราต้องเข้ายังไงก็ต้องเข้า
ไปแทงมันดีกว่า
ตัวเดียวลุยเลย
เรารอก่อนก็ได้หลังเราเต็มเลย
U A V is exiting the A O.
ใครไม่มีเซล
ผมมีละเก็บละ
เละโอเค
Around!
มาเลยครับตึกนี้เคลียร์แล้ว
มาแล้วมาแล้วหลังผมหลังผมหลังผม หลัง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 
โอเคโอเค ดูอยู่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 
อุ้ย
แทนแทนมาครับแทนมาครับ
โดนระเบิดตายว่ะ
วิ่งฮะ
โดนแบบตาย
โอเค
นะ
Gas is closing in.
ตาย
ใครมีกล่องกระสุนบ้างครับ
สงสัย
ไม่มีฮะ
ผมมีแต่กองเกาะ
กระสุนเอากระสุนอะไรฮะ
เอ่
Guardian battery depleted. It's offline.
อจะเอาไอ้นี่ สโมก
กองไหม
เอาสโมก
Your squad made it to the safe zone.
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ตรงไหนชี้บอกเลยนะฮะ
ข้างบน
โอเคโอเค ผมผมมีผมมีนี่อยู่ผมมี shotgun อยู่ถ้ามันเข้ามาผมก็ซัดเลย
บินละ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 
เออดอก ดอกดอกเงินให้ผมเลยฮะ
บินละบินละ
I'm good, I'm good, I'm good. Like the whole lobby's fucking shooting us, bro.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
No.
ข้างหน้ามีเลยข้างหน้ามี
I'm good, I'm good. I just need this. I need A R though.
Target area marked. You're cleared hot.
จะอยู่บ้านข้างหน้า
เนี่ยบ้านนี้
อุ้ยอุ้ยข้าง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 กำลังเข้ากำลังเข้า
Oh no, I'm stuck.
เดี๋ยวผมชุบเล่นเลย
Down to ten.
ไว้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 
Win this thing.
เอ่อตรงบ้านนี้มีตรงตรงบ้านฝั่งนี้มี
Uh, drone building?
Enemy move.
หนึ่งตี้เต็มหนึ่งตี้เต็ม
โอเคโอเค
Gas is closing in.
เหลือแค่เรากับมันแค่เรา
Fuck.
Get to the new safe zone.
วงวงวงเราวงเราครับวงเรา
โอเคโอเควงเราไม่เป็นไร
Yeah, there it is. Yeah. There's a full
Gas is
ไป
team shooting
moving.
มีครับข้าง ล่าง
Get to the safe zone.
behind us as well. Wait, watch the mosquito though, yeah?
ดูขวา
I don't wanna die.
เดี๋ยวผมดูขวา
I have gas.
ขวาเข้าครับขวาเข้า
ใครไม่ใครไม่ไหวถอยเลยนะใครไม่ไหวถอยมาดักเขาถอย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 ไปเรื่อยๆฮะ
ผมถอยอยู่ผมถอยอยู่ดูให้ผมหน่อย
No,
อยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
อยู่บ้านเราครับอยู่บ้านเราละอยู่บ้านเราละ
You got gas inbound.
ดักเลยดักเลย
Safe zone relocated.
หลังป้ายหลังป้าย
ดักเลยดักเลยดักเลย
โอเคโอเค
Enemy soldier in.
น็อกหนึ่ง
Advise you head to the safe zone.
หมดแล้ว
You got a lot of ground to cover.
เหลืออีกหนึ่งครับอีกหนึ่งตัว
ตัวตายในวงอ่ะ
ไม่น่านะ
วิ่งก่อน
อยู่ในตึกเราปะวะ
มีเสียงไอครับ ไอ
มันมันบอกว่ามีแพดอะไรไม่รู้
ได้ยินได้ยินเสียงมันพูดอยู่อะ
บนอ๋อบนตึกบนตึกบนตึก ข้างบนข้างบน
โยโยโยมีมีปล่อยเลยปล่อยเลยยังไง
ยังไงผมก็บีบเนี้ย
Gas is inbound. Marking a new safe zone.
ตามมี
Got gas moving in. Move to the safe zone.
ผม mark อะไรของผมนะ
Be advised, enemies deployed a buy station.
เอ้า
มีของดี
เข้าปลาเข้าปลา
มีของดี
ปลาล้างใครปลาล้างค้า
ของดี
เอ้า
เรียบร้อย
Good work.
บินขึ้นไป
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
เฮ้ยวงเราวงเราเราต้องมาตึกนี้เราลอยไปตึกนู้นเลย ลอยไหวปะวะเนี่ย
ไปได้อยู่ครับ
ระวังขวานะขวาโดนลงมา
เราต้องรีบสโมกปิดเลยอะ เอาละเอาละขึ้นอยู่ข้างบนแล้วจบเลย ใครมีใครใครมีอะไรวาง ระเบิดอะไรวางวางเลยนะ
วางแยมให้
เฮ้ยข้างล่างซ้ายมี โอ้เยี่ยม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 
Be advised, enemies deployed a buy station.
Get back! It's gonna blow! Cancel my last.
ผมว่าไอ้ตึกนี้เดี๋ยวมา
ยิงหล่นไม่ทัน
มาแล้วมาแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มามามาลงรถลงรถ
Enemy here.
Gas is inbound.
อ่ะกำนันผมตั้งนี้ให้ เอาไป
All squad members are in the safe.
เฮ้ยคุณเต้นระวังผมยิงกันให้อยู่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออนั่นแหละ
ดาวครับดาว
โอเคโอเคผมว่าน่าจะมีอีกนะข้างในระวังนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Ten remaining. Keep pushing.
กำนันดูฝั่งนั้นไว้ดูฝั่งนั้นไว้
เป็นชั้นสองไปตัวหนึ่งครับ
คุณเซนผมมองไม่เห็นแล้วนะ
ตายตายแล้วครับลงตัวนั้นตายแล้วครับ
มีอยู่ทั้ง
ใช่ครับ ผมเอาตัวไหนซ้อน
เพื่อนหัวขวา
นี่ลงตีหนึ่ง
เอ่อฟางกับเอ่อกำนันดอกตังค์ให้ผมหน่อยครับ เผื่อไว้เผื่อไว้
ได้ครับ
มาแล้ว
เอ๊ะ มันมันโชกละมันโชกละนี่นี่ออกมาดาวดาวดาวเฮ้ยไอ้นี่วิ่งเห็นละ
ไอ้นี่ชุบไอ้นี่ชุบแน่เลยชุบไหม
ข้างในข้างในข้างในเละละมีระเบิดโยนไปเลยวงเราวงเรา
Move to the safe zone.
ไอ้มีของอะไร
อยู่ตรงอยู่ตรงโหลดหมดเลยอยู่ตรงโหลดหมดเลยดาวหมดดาวหมดดาวหมด
ตามไปเลยครับ
Four remaining.
เรียบร้อยต้องอย่างนี้
No enemy movement detected at this time. Area is clear.
ดีใจรอบนี้มีส่วนร่วม
มีระวัง
ตามเมื่อกี้ถ้าเราไม่เจอไอ้
ไอ้ฟิลิปปินส์เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ win
Enemies are dropping into the area.
มีตัวตามมีตัวตาม
Watch the skies.
ถ้าเราได้เล่นต่อ
ผมว่าจะโมกปูลงไปแล้วไปช่วยเพื่อนนะ
กะว่าไปเจอที่อื่นก่อนเถอะวันนี้ไปเจอที่มันเลยอ่ะ
โอ้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
Moving here.
ตัวนึง
ผมนั่ง
สองตัว
สไนด์ด้วย
ดาวดาวมันดาวอยู่ตรงนี้มันดาวมันชุบอยู่
Enemy surveillance has eyes on you.
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบน
Get underwater.
วิ่ง
ไม่มีหลัง
ไปประเด็นคือเราต้องทุบต่อนะ
หลังหลังหลังมาสองตัวหลังมาสองตัว
Loadout drop headed your way.
หมดแล้ว
เราจะโดนแซนด์วิช
That was close.
โอ้ยเอเมริกาเนี่ย
I need mid-caliber rounds.
กำลังระวังข้างหน้าเลย
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ข้างหลังมีนี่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 
Endure. I got you.
นะ
ซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อนลบเวลาดูครับลบเวลาเกิดเลยน่ะเก๋ผมเกิด
You got
โอ้โห
Ones are deploying buy stations in the area.
ตะกี้มันมีตะกี้มันมี bounty เราอยู่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
Vehicle marked.
นี่ที่มันยิงขึ้นไปขึ้นฟ้าอยู่
Cancel that.
We lost track of the bounty target.
Okay.
Contract failed.
หน้ากากแบบเราก็เล่นได้อยู่
ใช่ใช่ได้อยู่ร้านค้าแสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้
นี่พัดจะอยู่บนหลังคา
เนี่ยผมว่าในโกดังเนี้ยมี
Moving here.
โกดังสองอันเนี้ย ที่เราเคยแชมป์ <laughs> มีแน่ๆ
แต่งั้น ปิดเลยนะครับเลยค่อยขยับ
เฮ้ยมีตัวลงหลังลงหลังลงหลัง ลงตรงนี้ตะกี้ลง
Moving here.
น่าจะเข้าไปข้างในแล้วครับ
ไปมาไปมา ทหารเราไปไหนทหารเรา
เฮ้ย
I'm hit!
ระวังคนไหนฮะ
Got gas moving in.
ผมเห็นกล่องส้ม ผมเปิดกล่องส้มเลย
เห็นกล่องไม่ได้
ไปไหนแล้ว ไม่มันเอาลำบากใส่กล่องเลย
เดี๋ยวนะเจอแล้ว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  กลับเข้าไป
All squad members are in the safe zone.
เอาข้างหลังนี่ครับ
นี่นี่นี่
Marking enemy.
ตามไปช่วย
ตรงนี้มีอีก หนึ่ง
Enemy movement.
ติดอยู่
โอ้ยตอนไหนผ่านหัวเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าสักดอกเลยผมอะ
มันมันดาวมันดาวไปแล้วมันโดนข้างบนโดนบนตึกยิง
Moving here.
อ๋ออยู่นู่นเหรอมัน
ผมมีกระสุนสไนเพิ่มให้ฮะ
โอเคครับ จำเลย
ได้นิดเดียวนะผมมีนิดเดียว คุณเซนคุณเซนระวังนะมันอาจจะมีตัวหนึ่งตะกี้มันเพิ่งลงมาใหม่
นี่มันลงไปแล้วมันแยกออกไป ฝั่งนี้เคลียร์แล้วฝั่งฝั่งท้ายเราอ่ะ
โอเค
มันจะมีอยู่ฝั่งขวามือตรงเอ่อท่าเรือแต่ผมไม่มั่นใจว่ามี
นี่ครับตัวนึง
เพราะว่ามัน ผมพาของเข้าไป
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Friendly Guardian is active.
เฮ้ยวงเราวงเราถอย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 
วงเราวงเราวงเรา
ถอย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 
ใน ผมปล่อย
นี่
ผมปล่อยเครื่องบินไว้แล้วเอ้ย
โอเคโอเคปล่อยยุงปล่อยยุงเลยเยี่ยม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 
เครื่องบิน เออ
ถอยเลยถอยเลยวงเรา
ดูแล้วน่าจะเป็นวงลาย
Friendly buy station deployed.
เฮ้ยเอาเอาอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อนี่นก
ระระวังคนขึ้นคนขึ้นไปจากทางซ้ายพอ
ไปไหนเลยลูก เอากล่องกระสุนก่อน นะ
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
มีของนะ
Deployable buy stations ready.
U A V destroyed.
มีมีตรงที่ซื้อของนี่ซ้าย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 
โอ้โห
ออกมาแล้วเจ็บมากเจ็บมาก ไปเจ้าอะ ลงมาใหม่ลงมาใหม่
Enemy soldier incoming.
ดาวหนึ่ง
ไปฟัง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 
ตรงนี้ก่อแตกแล้วขบวนก่อแตกแล้ว
ได้ ตรงผมมีตรงผมมี
Gas is inbound.
นี่ ฟังฟัง
หลังมาป่ะ
Our Guardians lost power.
แซนด์วิชแล้ว
สมุกปิดเลย
แซนด์วิชนะ
สมมติก็
โกดังนี้นะครับ
ใช่ใช่เราต้อง
สมุกอีกสมุก อีก
โดนยัด
Head to the safe zone.
ระวังโดนยัด
ถอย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 มา โอเคโอเค
ตั้งตั้งลำเลย ข้างหน้าตรงท่าเรือทางเข้าโกดัง
กระสุนเราเหลือน้อยแล้วระวังแล้วระวังต้องระวังแล้ว
มันจะซื้อเชือก
Throwing a stun grenade.
โยนระเบิดผม เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดผมไป
I need mid-caliber rounds.
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายมี
ก๊อฟซ้ายยังเหลืออยู่
ซ้ายมา นี่นี่นี่
Marking enemy.
Down to ten. Win this thing.
แบกไว้หรือเปล่า ได้อยู่
ลุกแล้วลงมาหาผมได้นะ
มีหน้ากาก
ผมไม่มีหน้ากาก
ได้ได้ เออ คุณปูใครปะ เออ
Only four remain. Finish the job.
ใจเย็น ใจเย็น เหลือสี่คนเหลือสี่คน
เหลือตรงผมเหลือตรงผม
ใจเย็นนะ
บนหัวผม
ใจเย็นใจเย็นว่าเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวล่อ
โอเคโอเคบนบน
You've got gas inbound.
มันล่อมัน
Safe zone relocated.
ให้มันมอบตัวเปิดไมค์ถามมันหน่อยว่ามอบตัวตอนไหน
<laughs> เดี๋ยวผมผมซื้อกล่องกระสุนให้มามามาเอากระสุนก่อนใจเย็น
Gas is closing in.
อยู่ตรงผมไหมครับ
Advise you head to the safe zone.
โอเคโอ เค
You got a lot of ground to cover.
มีดาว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 
ผมขอหน่อยขอ
ปิดดูปิดดู
แม่
Oh, some bitches picked the wrong fight. Way to get it done.
ทีมนี้ไม่เน้นหล่อเน้นฮา